ถ้าจริงไม่จริงนะ
มึงไม่เล่นสนับอ่ะ
เราอยากเล่นไม้อะ
ไหวไหม
ไหว
ลุงอยู่ทางนี้ลุง
ไม่รู้อ่ะ
ไปเดิน
หรือลุงข้างหลังลุงซ้าย
เดินเดิน เดี๋ยวรอลุงก่อนแป๊บนึง เฮ้ยข้างหลังใครวะ เฮ้ยทำไมมันว้าวะ จำกันดีๆนะลุง
เออข้างหลังผมไม่รู้ว่าใครอ่ะ โอเคลง
โอ้โห
เขาเยอะนะเขาเยอะนะ
เยอะเยอะจัด
ประมาณ 6-7 คนอะของเขาประมาณ6-7
เยอะเยอะเยอะ
คน เรามี4แล้วก็โค้ดอะ
จดจำกันดีๆด้วย
ใช่เรามี4แล้วก็โค้ด
เยอะเยอะ
เล่นเอาสนุกเอาสนุก
บอกเลยเยอะ ก็มาดูโห
เอาไงลุง
ลุงขอคำสั่งหน่อยลุง
สักครู่สักครู่ หายยัง
หายแล้วลุงหายแล้วเจอเลยไหมหรือว่า
ลุงเขาก็หยับแล้วนะลุง
โอเคเราวนกันเป็นแซลมอนครับผม
มาลุง
โอเคครับ
โอเคครับ
เหมือนกันเป็นแซลมอน
จึ๊กตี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 
ตัด เดี๋ยวพี่รอตัดให้
คุณถอยมา เดี๋ยวนำหน้าเอง
เฮ้ย มันวาร์ปมา
ไม้ไปไม้นะไม้น้ำหน้า
เดี๋ยวร่อน control ไปเข้าบวกเดี๋ยวพี่ control หลัง
ได้ โอเค
โอเค
ใช่ไหมครับ
ไม้ไป
ให้มันเก็บเหรอวะ
เอาเลยไหมครับ
เขาเก็บแล้วเขาเก็บแล้ว
ผมเปิด
อย่าเพิ่งเก็บดี
ลงไป ตายหนึ่ง
สวยไผ่ล่วงหนึ่ง
อุ้ยคุณ
ไอ้ไผ่
จะทีบ
ช่วยด้วยฮัลโหลข้างหลังฮัลโหล
ถูกปะ
เฮ้ยโดนอะไรวะ
โอเคคุณ
ไผ่ช่วยลุง
เอ้าเป็นที่อะไรวะเนี่ยหน่วง
โอ้พี่
เออได้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ตายหนึ่ง
เออแล้วคนนี้เออแล้ว
สี่ ตาย
ไปช่วยลุงก่อนเดี๋ยวพี่
ตายอีกหนึ่งตายสอง
สวยหมด
ช่วยลุงช่วยลุง
เหลือตัวเดียวลุง
ตาย
สวย
สวย
สวยครับสวยครับ
มาสี่สยอง10อ่ะ
มึงจะบูทไหมไอสัตว์
ไม่ได้พูดอันนี้พูด
สวยครับสวยครับเก็บเลยฮัลโหล
โอเคครับ
โคตรเทพอะเราโคตรเทพอะโคตรตึงอะโคตรตึงอะโคตรตึงอะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นผ มตื่นเต้นมากเลย ตัวโหดมันไม่มาเฉยๆเฮ้ยเราชนะได้ไงวะ
เฮ้ย4-7บ้างเมื่อกี้เราชนะได้ไงไม่รู้อะโคตรเทพอะ เออ
ผมที่แตกไปสี่คนอะ
ฮะ
มาเอารถมาเอารถ มาเอารถคนสองคน เอารถมารับ น่าจะชนะเพราะว่าไม้อ่ะ อาจจะใช่เพราะมันขี้ด้วย
เราโคตรตึงพี่ เขามีเกือบ10นะเรามาสี่เราไม่ตายสักคนเขาตายหมด
สี่เที่ย ผมกี้ไปสี่
ใช่
กี้ไปสี่ตัว
แล้วก็แบบช่วยกันตัดพวกเนี้ยเราโคตรโหดอะ TTB โหดสุดอะ โหดจัดเลยทีมเราอะ เออดีมาก
เราก็มาชนไอ้คุณเรียบร้อย
วาดาเสือ
โอเคเยี่ยม น่าเราไปเสานู้นไหม
เขามีกี่คนเนี่ย
ยืนอะยืนเสา
มี
เยอะ
นู้นไหม
กี่คน
เยอะ
คุณส่องดูดิ
เยอะอยู่เยอะเยอะ
ควักอาวุธไว้ด้วย
มีประมาณกี่
ที่เห็นมีสองคนเองกับจีคาร์คันนึง
เอาเลยไหมอะ
สองเฮียอะไรกูเห็นขับออกมาตั้งเยอะ
เขาน่าจะมีกำลังเสริมมาอีกแหละ
ที่ผมเห็นตอนเนี้ยสองแต่กำลังเสริมน่าจะมาอีก
ก็ใช่ไงข้างนอกนู่นตั้งเยอะกูเห็นนะ
อันนี้เดิน
เฮ้ยอย่าบูมบามจะบูมบาม
อันนี้เดินแล้วอันนี้เดินแล้ว
จ้า ตัว ตัว
มาสี่สยอง
คันนะ
ตัว
10
ลุงมาเอาไอ้หอมก่อนลุงมาเอาไอ้หอมก่อน
ลัมโบลัม
มาสี่สยองสิบ
หนึ่งคัน
โอเคโอเค
แค่นั้นล่ะ
สองคัน
สามคัน
โกโปรด้วยโกโปรด้วย
สามคัน
สี่สี่
หมอหมอหมอ
พี่รอดครับ โกโปรนะครับ
อะไร เออทำแล้ว
สุดยอด
ไปเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวได้แล้วเร็วๆ
โต มาสี่สยองสิบแค่นั้นแหละ
หกหกหกเขาชาร์จแล้วเขาชาร์จแล้วเขาชาร์จแล้ว
เตรียมตัวเตรียมตัวดิเฮ้ยอย่ายืนแอคทำไมอะ
เฮ้ย
เตรียมแล้วเขาวิ่งมาแล้วเขาวิ่งมาแล้ว
เออเออ
โอเครับทราบ
เยอะว่ะไอ้เหี้ยเอาไอ้หอมก่อนนะโอเคไหมไอ้หอม
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอเคโอเคลุมไม่
ยังต่อยได้
ได้
หอมก่อน
ฮะฮะ
ผมถือไม้คนเดียวใช่ไหมตอนนี้
ห้าหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดเวียสี่
โอ้ยเยอะเยอะมาก
อย่าเพิ่งเก็บเลยนะ โอ้โหเยอะจังวะ
เขาเยอะ
มันจะเปิดมันจะเปิด
หลบไป
ไป
อย่าตีกูไอ้สัตว์
คุณ คุณ
สวย
พี่รอดเข้ามาเข้ามาเข้ามาฝั่งนี้เข้ามาเล่นฝั่งนี้เร็วเร็วเร็ว
ไม้ลงหนึ่งแล้ว
ช่วยไหม
เข้ามาเข้ามา
มันมีคนเก็บตีหรือเปล่า คอยดูด้วยนะ
ตายหนึ่ง
กูไปแก้ดอกให้
ที่กูจะตาย
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different,
ผมจะตายคุณช่วยหน่อย
hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
ไหน
Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
หาไม่ เจอ
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
ไหนวะไม่เอาถูก
Who the fuck are you to tell me what to do?
อยู่ไหนอ่ะ
I don't give a damn if you say you disapprove.
โอเค
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's
ขึ้นมา
ตายเยอะตายเยอะตายเยอะแล้วตายเยอะแล้ว
these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision, but no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven. There's no way that you make it.
ไม่โอ้
And maybe you can fake it,
นี่มันมีคนเก็บนะ
but you're never gonna make it. Are you just gonna take that?
เออ
โอเคตาย
หัวหอมคนเดียว
ตายเยอะตายเยอะ
หัวหอมคนเดียว
ผมเก็บนะผมเก็บนะ
เก็บเลยเก็บเลย
โอเคเก็บเลย
เหลือพี่หอมแดงคนเดียว ที่เราขอหน่อย
ไม่ที่จริงมันไม่น่าจะเก็บนะเรามาน้อยด้วย
อุ้ยของโคตรดี ของโคตรดี เอาด่วน
โอเคสวย
ของโคตรดี
สวยตายหมด
ของโคตรดีเก็บด่วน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 ของ
มาสี่สยอง 10
บอกแล้วมาสีสยอง
โคตรดี
มึงจะปั๊มยาหาแม่เขาหมด
ที่ของโคตรดี
รู้แล้วก็รู้
แล้ว
เงิน 2,003ก้อน
แล้ว เออขอหน่อยดี
ที่ชุบ3 ซ่อมแซม4
โคตร
มาสี่สยอง10
ใช่โคตรเทพอ่ะโคตรเทพ
โคตรโหดอ่ะโหดจังวะพวกเราอ่ะ เชี่ยโคตรดีกูขอน้ำก่อนละวะ <laughs> กูขอน้ำก่อนละกูได้น้ำกูได้น้ำแล้ว
เป็นของ เราเอาหมด
เฮ้ยทำไมเราตึงจังอ่ะ
ครับทุกคนทำดี
โอ้ โอ้โห
ทำไมเราตึงจังอ่ะ
ยอดเลยครับ
ทำไมเราตึงจังวะเอ้ย
ยอดสุดยอด
พอใจ
ตึงมาสี่สยองสิบโคตร
สุดยอด
มาแค่สี่คนเนอะคิด
ยอดสุดยอด
เราอ่ะเออเราโคตรตึงอะ
ดู แล้วแบบเป็นพวกมึงไม่เก็บเลยไอ้เหี้ยมึงเอาแต่ของไอ้นี่ด้วย
เอา ของอย่างอื่นดิแฟนมีแล้วอ่ะ
เอาแต่ของสำหรับตัวเอง เอาแต่ของตัวเอง
แซลมอนมึงเอาไปด้วย
ของแก๊ง
ของโคตรดี
องลีอยู่ไหนวะ องลีมึงตายไอ้เหี้ย
ของโคตรดีอ่ะ
กูมองลีมาใกล้ๆก่อน
เออเสียงพี่กระตุกอ่ะ
ก็โกโปไงโกโปองลีอยากเก็บของไหมเดี๋ยววางไว้ให้
ดีจัดเลยของดีจัด ของดีจัดเลย
องลีมึงว่าเราเก่งไหมวะเราโคตรตึงอ่ะ
รอบเนี้ย
โอเคหมด
มาสี่โหดมาสี่เก็บ10อ่ะคิดดูมาสี่เก็บ10อ่ะ
ครับ ยอดเลยครับ
มาสี่เก็บ 10อ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงตึงกูแตกไอ้เวน
<laughs> โคตรจุกอ่ะ
มาสี่เก็บ10อ่ะมาสี่เก็บ10อ่ะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
แบ่งกูสักพันดิไอ้เหี้ยไม่มีตังค์เลยน้อง
อ๋อ ไงไอ้ไผ่มันได้2กองไปเอาจากไผ่
แบ่งชุดซองชุดซ่อมรถคนละอันหน่อยเดี๋ยว
ไอขอใช่ชุดซ่อมรถแบบคนละอันไอ้ไผ่
แบ่งคนละอันแบ่งคนละอันไปขอตังค์พันเดียวพอแล้ว
มันมี มันมีกองเงินอ่ะอยู่3กองกองละ 2,000อ่ะได้ 6,000อ่ะคิดดู
ไอ้เหี้ยกูขอพันนึงดิสัส
โคตรดีอ่ะไอ้ไผ่เอาจากไผ่
เฮ้ยอะไรวะ
ของโคตรดีอ่ะบอกเลยของโคตรดีอ่ะบอกเลย
ไปแบ่งที่อื่นได้ไหมตำรวจอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่แต่เราไม่ได้อยู่ในวันเมงนะ
ควักอาวุธดูด้วยนะใครไม่มีเบนเน็ตมากกว่าผม
ขอเป็นเน็ตนะ
ผมเสื้อทองทองเนี่ยเหลืองๆอ่ะ ไอ้ไผ่ให้ใช่ไหม
ฟันก็ทอง
ที่ไปเปลี่ยนทรงผมมาใหม่ไม่เท่เลยแต่ก็เท่อะ
นี่เอาที่ผม อ้าว
ถ้าผมจะเอาไงมึงจะเอาไง
ก็มันก็เท่อยู่อะ ก็เท่อะ
ลุงน้องด่าผมมันทรงผมไม่เท่อะดูดิ
เอ้าแล้วผมก็บอก
body shaming เหรอ
อยู่ก็เท่
มันบอกว่าเท่ไม่ใช่เหรอวะ
ผมก็บอกอยู่ว่าเท่อะไรไม่เท่
อย่ามีไหมล่ะ
ผมก็บอกอยู่ว่าเท่
อย่า
เอาใส่สล็อตด้วยนะไอ้
เนี่ย
เลขอ่ะ
ไอโอมมันอยากฟังอะไรแบบนี้ไงปล่อยมันอองดี
แต่เจอสุดหล่อแต่ตึงบอลดิน กินกลางทราย
ลากหัวไหม
มันจะไปกินหาพ่อของ
แล้วเขาคม
สุดหล่อขี้แตก
กลางตายอ่ะ ฮะ
ไม่ไหน
เดี๋ยวสนับคีให้ดู
สุดหล่อขี้แตก
บอกว่าต่อยไม่เป็นไหนบอก
ตีขี้ยากจังวะเฮียหรือว่าเขาปิดโหมดขี้ไว้วะ
สนับคีสนับคี
ไม่ไหนบอกว่าต่อยไม่เป็นพี่อะ
เออกูฝึกมาแล้วไอ้น้อง
ตอนเที่ยงอ่ะตอนเที่ยงตอนบ่ายๆนะผมชี้ไปถาม
มันขี้ได้อยู่ใช่ป่ะยังขี้ได้อยู่ใช่ไหม
ผมชี้ไปสี่ตัว ได้
ขี้หรอกูไม่เห็นมึงขี้เลย
ชี้ไปสี่ตัว
ขี้หรอ
อ้าว
ก็พี่ไม่ได้มาเล่นนะจะเห็นได้ไง
เออก็พี่ไม่อยู่
อ่า
ถามคุณดูดิถามคุณดู
ก็ตอน4 โมงพี่มาตอนไหนจะเห็นได้ไงเนี่ย
ชี้ไปสี่ตัว
เหี้ยอะไรกู
โคตรโหดอ่ะ
4 ต่อ 7อ่ะ
กว่าจะไปกูไปตอน6 ทุ่มนะเอ้ย
ใช่ใช่
4-7 4-7เราไม่ตายสักคนเขาตายหมด
6 โมง
รอบ4 โมง
เยอะนะ
ใช่เยอะเยอะรอบนี้เรา20มั้งเรา
20พ่อ
เอ้าเมื่อวาน ประมาณ20 คนอะเกือบ20อะ เขาอะ
ขับดีๆมันจะชน
เดี๋ยวชน
ใครไม่มีอาวุธมากับผม
มีหมดแล้ว
ทำน้อยอ่ะอองลีอ่ะไม่เอาอ่ะ
เออ
นี่ผมขึ้นคู่เลยมาดิ
อยากเล่นไม้อ่ะ
เฮ้ยเล่นหมัดนี่แหละไอ้เชี่ยมันจะเล่นทำไมเล่นโง่
ไปเล่นไม้กันให้หมดไป ไม้ภูเข้ากูจะทำให้ทุกคนเลยแล้วไม่ต้องเล่นอย่างอื่นแล้ว
<laughs>
คุณโดนไปดิมึงไอ้สัส
ๆกูว่ากูโดนเปิดก่อนแน่วัดเด่นชิบหายเลย
เอ้ยคุณมียาเปล่า
ผมมีเบเนตอะ
โอเค
เอากับผมได้นะใครที่ยังไม่มีอะ
อ้าว
เยอะไหมอะ
ไม่ได้เต้นนะกางเกงในเข้าวิน
เขาอยู่กันเริ่มปะ
ลง
ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าเห็นเหมือนจะมีช่างด้วยแต่พี่สิงห์เขาบอกแล้วนะว่าช่างไม่ให้เล่นแต่
ช่างเล่นได้ไหมเหรอ
อุ้ย เยอะอยู่
ไม่ตอนนั้นอ่ะเขาบอกว่าหน่วยงานฮะไม่
หน่วยงานทุกหน่วยงาน
ใช่จบปัญหาแล้ว ตัดปัญหาไปเลย
เขาวิ่งแล้วนะเขาวิ่งแล้วนะ
เคลื่อนรถ
เขาวิ่งแล้วนะ
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
เคลื่อนรถเร็ว
ขับรถดีๆนะอย่าชนกัน
อันนี้คือเคลื่อนรถแล้วใช่ไหม ไปใกล้วงแดงแล้วก็เอาเลย โอ้โหถอยหลังด้วย เคลื่อนคนละ
ไปไหนเนาะ
เอาเลย
save stamina save
ค่อยๆไปค่อยๆไป
อุ้ยเยอะเยอะเยอะอยู่
stamina
ผมบอกแล้ว
มันรอเล่นมัน
เยอะจัด
2 4 6 8 8 9 10 10 คน
รอเล่น ลุง ลุงมา
ประมาณ10 นะ10
เชี่ยเยอะจังวะ
10ประมาณ10ประมาณ10แค่10
เยอะเยอะ
ควักอาวุธด้วย
ไม่เยอะก็แค่10 คนอ่ะ
ไหวไหว
ก็แค่10 คนก็แพ้นะ
โอบล้อมโอบล้อมเอาตัวหลุด
เออ ลุย
เกาะกลุ่มเกาะกลุ่มไม่ต้องแอค
อองลี control ไฟหน้านะเดี๋ยว control ไฟหลังให้
ได้ครับ นะครับ
เก็บ stamina เก็บ
ครับผม
stamina ด้วย
อ๋ออ๋อโอเค
ฟังอองลีนะทุกคนฮัลโหล
ได้ได้ลงโอเค
โอเคได้ลีนครับลุง
รับทราบครับ
อ้อมขวาไปอ้อมขวาค่อยๆค่อยๆ
รับทราบรับทราบ
รอดถอยกลับมาเข้ากลุ่มหน่อย
สนับเก็บไม้ไม้เก็บตัวเปล่าโอเคปะใครเก็บตัวเปล่าได้เก็บเลย
โอเคโอเคโอเคฟังให้รู้เรื่องนะฮัลโหล
มีหน้าที่ของ
เค
รับทราบ
ตัวเองนะตามตัวนั้นตามให้ตาย
รับทราบ เดี๋ยวผมเอาไม้พี่หอม เขาบอกไม่ต้องรีบ
ถ้ามันปั๊มยามึงปล่อยมึงปล่อยมึงปล่อยตัวนั้นแล้วมึงไปต่อยตัวอื่นช่วยเพื่อนโอเคไหม
ได้
ไปไปไปแหลมเลยแหลมเลยแหลมแล้วแหลมแล้ว
แหลม
อย่าให้เพื่อนรับไม้ขนาดนั้นฮัลโหล
เหี้ยโทษ
เฮ้ยมันมีคนเก็บมันมีคนเก็บเอาหน่อยดี
เฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บดิ อย่าเฮ้ยโทษแม่งเฮ้ย
ลุงช่วยหน่อยลุง
เฮ้ยกูโดน
ไม้ตายหนึ่ง
เฮ้ยต่อยไม่ติด
อาชีพ
อุ้ยเชี่ยปั๊มยาปั๊มยา
อุ้ยพี่
ลงผมเอง
ผมตัดให้ตัดเลยตัดได้ตัดได้ สวย
สวยสวยสวย
หมด
ได้
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนฮัลโหลช่วยน้องช่วยน้อง
มา
มีผู้หญิงตาย
ไปลุงปล่อยได้
ตัดเลยครับ ผู้หญิงเหลือสุดท้ายผู้หญิงเหลือสุดท้ายเลยฮัลโหล
ผู้หญิงผมเองผู้หญิงผมเองผู้หญิงผมเองผมชอบ
หมด คนเดียวหมดบอกแล้วเราเก็บหมด
พอแล้ว
ปล่อยโอมปล่อยโอมฮัลโหลปล่อยโอม
พอแล้วไม่อยากตีเออจบ
ผมปล่อยแล้วนะแต่เขาตีผมอ่ะผมช่วยไม่ได้นะ
อุ้ยของเยอะของดี ของดีแบบแปลนตู้แบบแปลน
เรียบร้อยเรียบร้อย
สนับ
เรียบร้อยของโคตรดีเรียบร้อย
โอ้อีกแล้ว
หมดอีกแล้วเหอะ เปิดคนเดียวเปิดคนเดียว ของ
โคตรดี
ของ
เป็นไงระดับพี่ตื่นไหมน้อง
ดีอ่ะฮะ
เป็นผมตึงไหม
เออสนับอ่ะ
ตึงตึง
ระดับพี่ตื่นไหมน้อง พี่ชื่นใจเด็ดแล้ว
บอกเลยของโคตรดีอ่ะ
โคตรตึงไอสัตว์สั่นหัวกูมีแต่สนับทีมตัวเองไอสัตว์เอ้ย
เออขออาหารแล้วกัน เฮ้ยไม่ได้
สองชิ้นเก็บดิ
เก็บดิกูไม่เก็บแล้ว
พี่ลีได้ต่อยกับเขาไหมพี่
เฮ้ยทำไมดิ้นนะเฮ้ยทำไมศพดิ้นนะ ทำไมศพดิ้นวะ
จำครับ
โอ้เล่นอะไรเนี่ย ว่าไง
นับคนดีนับคนดี 1 2 3 4 5 6 7 8เฮ้ยทำไมอีกคนไม่เกิดอ่ะ
ใครไม่เกิด
ใครไม่เกิดอ่ะ
นู่นไงใครทีมเขาเหรอ
น่าจะใช่
พี่ลีมาผมก็ได้พี่
ฮัลโหลฮัลโหล
ว่าไงครับลุง
มีอะไรอ่ะฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลนาย
อ๋อไอ้กวินน่ะว่าจะคุยด้วยเหมือนกัน
ตัวนี้ ไม่เกิดอ่ะตัวนี้ไม่เกิด
ปล่อยเลยครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อลุงก็เลยบอกขอปูน50 ถุงพรุ่งนี้
โอ้โห
จัดไป
โอ้โห
<laughs> เจอกันเจอกัน
พี่กาวินนี่คือพี่กาลินไหมที่โดนแบนใช่ไหม
รักษาประตูอะรักษาประตูอะ
ไม่ใช่คือหมอคนเดียวกันไหมอะที่โดนแบนอะ
แข่งเป้าแข่งเนี่ยเส้นสนามบินเนี่ยแข่งเป้าทุกคันเลยมาเป้า
มาดิมา
มาดิมาดิ
รถกูไม่ได้ฟ้องนะ
เริ่มจากข้างหน้าเริ่มจากข้างหน้าเริ่มจากข้างหน้า
จากตรงนี้
เอาใหม่เนี่ยมาเริ่มจากตรงนี้เนี่ย
เออมันเริ่มจากตรงนี้ดิ
แซงแลมโบอะแซงแลมโบอะ
เสาไฟเนี่ย
ผมรถเขียวนะรถเขียวนะแค่นั้นแหละ
กูก็เขียวยังไม่โม้
เอ้าก็ไม่
แป๊บ
เลย
เกี่ยว
นึง
ก็ไม่เกี่ยวก็ไม่
เนี่ยจากเส้น
แพ้
เส้นดำ
นี้ไป
ถ้าแพ้ไอนะแพ้ไอนะ
เส้นดำเส้นดำเส้นดำ ล้อเส้นดำนะล้อถึงเส้นดำ
รอผมหน่อย
เอากูไม่สู้ว่ะไอ้สัตว์
เอ้าทำไมอะลงรถเทียร์สองไม่ใช่
อองรีบีบแต่3 ครั้ง
เอาด้วย
พึ่งดี
ขึ้นไปไอ้สัตว์
กันรอไฟกันรอไฟกัน
อ้าว 1 2ไป
ไป แป๊บแป๊บแป๊บรอไป
ไอไฟเลียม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 
รอ เจอกันอู่แล้วกันบ๊ายบาย
รถมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วรถไอ้ไผ่
อยู่แล้วกันรถที
ไปอู่ละ
เอาพวกมึงเลี้ยวกันมาทำไมอ่ะฮัลโหล
ดีใครถึงอู้ก่อนชนะ
ไปอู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 
เกิน